สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมและน้องเควินอีกแล้วนะคะ สวัสดีครับพี่ๆสิลูกสวัสดีครับ ก็วันนี้นะคะเจมจะพาทุกคนนะ ไปดูสวนนอกบ้านนะคะ ไปดูดอกไม้รอบๆบ้านกันนะทุกคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเบอร์รี่นะคะ ซึ่งตอนนี้คือเบอร์รี่นะคะเริ่มอาออกลูกออกผลแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าตอนครั้งก่อนที่เจมถ่ายให้ดูมันก็จะยังแบบเป็นดอกเนาะออกดอกพวกแตกยอดแตกใบอยู่นะคะเนาะซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นออกเป็นผลแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไม่สุกหรอกนะก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะโอ้ยง่วงนอนเหรอลูกง่วงนอนเหรอ ไปอืม เดี๋ยววันนี้เควินจะพาพี่ๆไปชมสวนรอบๆบ้านนะว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปชมสวนผักคุณแม่กันคุณแม่ปลูกผักไว้เยอะเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเตรียมปลูกผักอะไรไว้บ้างนะทุกคนไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กินไหมนะนะคะเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปไปดูกันเลยนะเดี๋ยวเควินพาไปเที่ยวรอบบ้านนะครับเนาะ เควินพาพี่ๆไปเที่ยวรอบบ้านนะลูกนะ อืมดูสิ อืม วันนี้เราอยู่บ้านกันสองคนนะ คุณพ่อไปทำงานอีซีไม่ได้เจอเห็นนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูสวนผักกัน นะดาม สวนผักอันน้อยๆของเจมเองนี่นะคะทุกคนอ๋อ ก็จะมีพริกมะเขือเทศนะคะ ดอกไม้ปีนี้เจมปลูกไม่เยอะนะคะทุกคนเนาะปลูกพอได้มีกิจกรรม กิจกรรม ทำนะคะเนาะแก้เหงานะคะ นี่ ดูอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้า ดูมะเขือเทศเริ่มจะเหี่ยวแล้วไม่ได้ไม่ได้รดน้ำมันหลายวันแล้วนะคะ นี่ดอกไม้ นี่นะคะพริกก็กำลังออกดอกจ้ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก เควินเห็นไหมลูก เห็นกุ๊กเกียไหมนี่กุ๊กเกียก็สกุ๊กเกียนี่ กุ๊กเกีย อันนี้ดอกไม้นะกลิ่นหอมมากเลยเขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้นะ แต่สวยมากเลยนะลูกอืมดูสินี่ เห็นไหมอ๋อกุ๊ก กะ กุ๊กกะกุ๊กเกีย อืม สวยจังเลยสวยไหมลูกสวยไหม บอกพี่ๆที่สวยไหม ต้นไม้คุณแม่เหี่ยวหมดเลย เมื่อวานแม่มัวแต่พาเควินไปเที่ยวแม่ไม่ได้รดน้ำต้นไม้นั่นนี่ เหี่ยวหมดเลย ไปเดี๋ยวแม่พาไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า รดน้ำต้นไม้ดีกว่าเนาะ รดน้ำต้นไม้ดีกว่าบอกพี่ๆสิ เควินจะรดน้ำต้นไม้นะเควินช่วยแม่รดน้ำต้นไม้นะครับ โอ้ยมะเขือเทศเหี่ยวหมดเลยลูก ตายแล้ว รดน้ำต้นไม้กันดีกว่านะ รดน้ำต้นไม้กันดีกว่านะ น้ำต้นไม้กัน มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังจะตายแล้ว รดน้ำรดน้ำโอ้ รดน้ำเยอะๆเลยอ่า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 มิตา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  ดูพริกดูพริกสิเนี่ย โอ้ยพริกกำลังออกดอกเลย รดน้ำเยอะๆเลย อืมดูมะเขือเทศสินี่ อืม ง่วงนอนเหรอลูก โอ้ผักคุณแม่ ผักคุณแม่เกือบตายหมดเลย ไม่ได้รดน้ำหลายวันผักคุณแม่เหี่ยวหมดเลย ผักคุณแม่เหี่ยวหมดเลย ผักแม่เหี่ยวหมดเลยไม่ได้รดน้ำหลายวันเลย ดู กุ๊กเกีย กุ๊กเกีย นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่พาออกไปข้างนอก เสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันอืม เสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน และ เออเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราจะพาโอ้ยไว้โต๊ะตู้เลยเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆออกไปข้างนอกกันนะครับเดี๋ยวแม่หากระดาษก่อนดูสิ อุ้ยเลอะเทอะหมดเลย เดี๋ยว วันนี้นะคะคุณแม่กับเควินจะพาทุกคนนะคะไปชมสวนที่บ้านกัน วันนี้อากาศเย็นนะคะแต่ว่ามีลมนิดนึง ลม เดี๋ยวเราจะไปชมไปดูดอกไม้กันนะลูกนะไหนเอาดอกไม้ให้พี่ๆดูสิลูก ดอกไม้กุ๊ก กะ ดูดอกไม้รอบๆบ้านสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ ทุกวันเจมก็จะพาน้องออกมาเดินแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อให้น้องแบบว่าได้สูด อากาศนะคะข้างนอกแล้วก็ออกมาผ่อนคลายทั้งแม่ทั้งลูกด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่บ้านสวยไหมลูกสวยไหม Katso kukkia kukkia ดอกไม้เยอะแยะเลยอุ้ยลมแรงจังเลย อุ้ยลมแรงจังเลย Katso kukkia kukkia อืม แก่แก้มตายเนน ดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีเหลือง เห็นไหมไอ้ดอกไม้สีเหลือง เห็นไหมลูก ดอกไม้สีเหลือง สวยจังเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่บ้านนะทุกคน คือช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่ฟินแลนด์จะสวยมากเนาะ ไม่ว่าบ้านไหนก็จะมีแต่แบบดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะเนาะ ไป ไปไปไป พาไปดู ดอกไม้ เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ กุหลาบพันปีหรือเปล่า เขาเรียกว่าดอกกุหลาบพันปีหรือเปล่านะ ไป เดี๋ยวคุณแม่พาไปดูกุหลาบพันปีดีกว่า ไปดูกุหลาบพันปี นี่นะคะ คือเจแบบเป็นหวัดนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าอากาศแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ อืม มันก็เลยแบบ ปรับ <laughs> ปรับตัวไม่ทัน พามาดูกุหลาบพันปี กุหลาบพันปี นี่ สวยไหมลูก นี่นะคะ นี่เห็นไหม อยู่ข้างบ้านนะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวเจมกลับกล้องให้ดู กลับกล้องให้ดูนะ นี่นะคะทุกคน ชื่อภาษาฟินมันชื่อว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ จำไม่ได้ ชื่อยากเกินนะคะ ถ้าชื่อบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นกุหลาบพันปีนะคะ นี่สวยมาก ดอกสีชมพูออกม่วงๆนะคะ ก็จะอยู่ข้างบ้านตรงนี้ สวยมากๆเลย เห็นไหม เห็นไหมลูก นี่นะคะ โอ้ยลมแรงจัง วันนี้อากาศเย็น ป่ะ เราจะพา พาพี่ๆเดินไปดู พาพี่ๆเดินไปดูผลไม้ดีกว่าเนาะ ไปดูผลไม้ที่บ้านกัน อืม แม่พาออกมาเดินนอกบ้านนะ ไป แม่พาออกมาเดินนอกบ้านนะ อืม อากาศเย็นนิดนึง เย็นนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวแม่โชว์พี่ๆต้นเชอร์รี่ก่อน ต้นเชอร์รี่ อันนี้คือต้นเชอร์รี่นะทุกคนที่เจมถ่ายให้ดูตอนนี้มันก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ ก็ปีเนี้ยคือมันดกอะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมนะคะเนาะ มันก็แบบร่วงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะคะ ดูนะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนี่ย คือเนี่ยนะคะ คือมันเริ่มแบบว่าเหลืองๆแล้วลูกมันก็ร่วงนะคะ ทุกคนนี่นะ จะให้ดูใกล้ๆเนี่ยนะคะ จะไม่แน่ใจว่าปีนี้มันจะแบบมันจะมีลูกเหลือให้เจมได้กินสักลูกไหม แต่ว่ามันดกอะทุกคน แต่ว่ามันร่วงหมดเลย เจมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ติดนะทุกคน ยิ่งข้างบนน่ะยิ่งเยอะ แต่ว่าพอสักพักพอมันเริ่มแบบว่าจะเป็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ พอมันเหลืองแล้วมันก็ร่วงอะทุกคน นี่ ดูสิ เสียดายมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันถึงจะติดนะ อืม ไป คุณพ่อเอาเปลมาไว้ให้แม่นอนอาบแดด ไปดูผลไม้กัน อืม เป็นลูกปีนี้ดกมาก นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ blackcurrant นะคะ ชื่อที่ถูกต้อง blackcurrant อันนี้พอเวลามันสุกลูกมันจะเป็นสีดำนะทุกคน ปีนี้ดกมาก ดูสิ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินดีนะคะ มันดกจริงๆอ่ะ ดูสิ นี่ดกมากนะคะทุกคน ดกมากเลย ไป เดี๋ยวแม่พาไปดูมะยมฝรั่ง ดู อันนี้คือกูสเบอร์รี่นะคะ หรือว่ามะยมฝรั่งนะทุกคน คือกำลังน่ากินอ่ะกำลังเอาแบบว่าไปจิ้มพริกเกลือเนาะทำเหมือนน้ำพริกปลาร้าน้ำปลาหวานอะไรเงี้ยกินคืออร่อยมากนะคะทุกคน ดูสิ ลูกกำลังน่ากิน แล้วจำจะบอกว่าพอเวลามันสุกอะคือ มันไม่อร่อยนะทุกคนจำชอบกินที่มันแบบเขียวๆอย่างเงี้ยมันอร่อยนะคะ นี่มีอยู่สามต้นดกมาก ใครอยู่ใกล้นะ อยู่ฟินแลนด์อยากได้มาหาเต็มที่บ้านเลยนะ มาเก็บไปกินเลยนะทุกคน เพราะว่าพอมันสุกแล้วเจมก็ ไม่ค่อยกินอ่ะเจมก็จะเก็บแช่แข็งไว้ทำน้ำปั่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ถ้าให้มันสุกแล้วเจมว่ามันไม่อร่อยนะ นี่กินแบบนี้กำลังอร่อยนะคะ ทุกคน ดูความดก ดกมากเลยลูก เห็นไหมนี่ มะยมนะนี่ เขาเรียกว่ามะยมฝรั่งนะนี่ ยิ่งดูต้นนี้ยิ่งดกมาก ดูนะคะ ดูความดก อืม เดี๋ยวคุณแม่จะชิมให้พี่ๆเขาดู มาดูที่ เดี๋ยวแม่จะชิมให้พี่ๆเขาดูนะ อืม เปรี้ยว รสชาติมันเหมือนมะยมบ้านเรามากทุกคน แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยวจี๊ดเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ย แต่ว่ากินกับพวกน้ำปลาหวานน้ำพริกปลาร้าอะไรเงี้ยคืออร่อยมาก อืม แล้วก็ เป็นยาระบายที่ดีมากนะคะเนาะ อร่อย เสียดายปีนี้กินเยอะไม่ได้ กินเยอะไม่ได้เพราะว่ายังให้นมน้องอยู่เดี๋ยวน้องท้องเสีย อร่อย อืม อยากกินไหมลูก เควินอยากกินไหม อืม หิวไหมเนี่ย หิวไหมลูก อืม หิว หิว เดี๋ยวแม่ชิมให้พี่เขาดู นะคะ ลูกมันก็จะเนี้ยเป็นเนี้ย อร่อย อืม อืมอร่อย อืมอร่อยจังเลย อืมอร่อย อืม ไปง่วงนอนยัง ง่วงนอนยังลูก ง่วงนอนยังไป เข้าบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวเข้าบ้านคือว่าวันวันอาทิตย์นี้นะคะเนาะที่บ้านเราจะมีงานนะคะก็ เหมือนเป็นพิธีตั้งชื่อของเควินนะคะทุกคนเป็นพิธีทางศาสนาคริสต์นั่นแหละเนาะ ก็เลยเจมอาจจะแบบยุ่งๆนิดนึงนะคะทำความสะอาดบ้านด้วยแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์หลายๆอย่างหลายอย่างมากนะคะทุกคนเนาะก็อาจจะแบบ ยุ่งไม่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันที่เราเราทำพิธีตั้งชื่อเนาะเดี๋ยวเจมจะอ่าถ่ายคลิปมาฝากนะคะอาจจะไม่ได้แบบ ให้ดูทั้งหมดอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีแวบๆมาแอบถ่ายมาให้ดูนะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนญาติจะมาเยอะนะคะถ้าเราจะแบบ จะถ่ายเยอะก็กลัวเขาว่าเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละไป ไปเข้าบ้านกันลูก เข้าบ้านดีกว่านะ เอาขี่มอไซค์กัน เข้าบ้านดีกว่า ไปเข้าบ้านกัน ลิลี่ทำอะไรนะ อึ๊บ ไปเข้าบ้านกัน เต็มมาอยู่บ้านก็แบบจะ เบื่อเบื่อเงาเงาหน่อยทุกคน ก็วันๆก็ไม่ทำอะไรนะคะ นี่แหละ นั่งดูต้นไม้ไปเดินดูสวนดูดอกไม้ในสวนบ้างดู พวกผลไม้ดูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะแก้เหงาไป เป็นไรลูกเอ๊ะ นี่ เอ๊ะ อุ้ย อุ้ย ง่วงนอนยัง อืมง่วงนอนยัง ง่วงนอนยังสวัสดีครับพี่ๆกับลูก ง่วงนอนยัง ไป ไปเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวเอาน้องไปนอนก่อนน่าจะง่วงเลยนะคะทุกคนง่วงนอนใครง่วงนอนนะ เควินง่วงนอนเออเควินง่วงนอนเออ ง่วงนอน เควินง่วงนอนเหรอลูก อ่ะง่วงนอนเหรอ แม่พาพี่ๆออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านนะนี่ ไปชมดอกไม้รอบบ้านไง อืม อืมเควินพาพี่ๆไปดูผลไม้ อืมผลไม้ที่บ้านเควินมีเยอะแยะเลยนะ อืม อืมผลไม้มีเยอะแยะเลยนะ อืม แต่เควินยังกินไม่ได้นะหิวแล้วลูกหิวไหมหิวไหม อืมนอนซะ นอนไหม นอนไหม โอ๊ยแม่เป็นหวัด คุณแม่เป็นหวัดนะ อืมอืมแม่พาพี่ๆเขาไปดูดอกไม้รอบๆบ้านไงเรียนหนังสือไหม เรียนหนังสือไหมเดี๋ยวมาม่าไปหาของเล่นก่อนนะลูก นี่ นี่ ก็ซอก็ซอโอ้ย ดูนี่อะไร ดูนี่ดู อืม อืม Punainen Tämä on punainen สีแดง Keltainen Keltainen สีเหลือง Sininen สีฟ้า Sininen อืม Oranssi ก็ซอ Oranssi สีส้มอันนี้สีส้มนะ Vihreä ก็ซอ Vihreä สีเขียว สีเขียวนะนี่นี่สีเขียวนะ ก็ซอ Pinkki เควิน Pinkki Sininen Sininen อืม Sininen Pinkki Pinkki อืม ก็ซอ สีแดงนะลูกอันนี้สีแดง Punainen นี่ อืม Punainen สีฟ้านะลูกอันนี้สีฟ้านะ Sininen อืมแต่มา Sininen อันนี้สีอะไรเอ่ย Pinkki เออแต่มา Pinkki เออ Pinkki สีชมพู Pinkki Pinkki Sininen ไอ้ Sininen สีฟ้าอืมสีฟ้า Sininen อืมลิลีอ่ะลิลีตัวไหน ลิลีอืมโย ลิลี ลิลีตัวไหน อืม ลิลีชอบสีไหนลูกลิลี ลิชอบสีไหนนะ อืม นี่ Punainen ไป นอนดีกว่าได้เวลานอนแล้ว นอนดีกว่า นอนดีกว่า นอนดีกว่าโอ้ยแม่เปิดเพลงให้ฟัง แม่เปิดเพลงให้ฟัง แม่เปิดเพลงให้ฟังใช่ไหม แม่เปิดเพลงให้ฟัง เควินเป็นเด็กอารมณ์ดีใช่ไหมเป็นเด็กอารมณ์ดีเออเป็นเด็กอารมณ์ดี อืมชอบคุยนะลูก ชอบคุย เป็นเด็กอารมณ์ดี อืมชอบคุยอืมโอ้ โอ้เควินอารมณ์ดี เควินอารมณ์ดี อืมเควินอารมณ์ดี อืม อืมเควินอารมณ์ดี เควินอารมณ์ดี อืมป่ะนอน นอนดีกว่า นอนดีกว่านะเออได้เวลานอนแล้วนะ อืม ต้องนอนแล้วนะ ได้เวลานอนแล้วนะ อืมพี่พี่สิลูกเควินไปนอนก่อนนะคะ เควินนอนก่อนนะคะ ได้เวลานอนแล้วครับ อืมได้เวลานอนแล้ว ได้เวลานอนแล้วอืม นอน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 อุ้ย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 อ่ะนอนนอนนอนอ่ะนอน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  อ่ะนอนนอนนอนอืม อ่ะนอน อืมดูรอยเจมตัดผมมาอย่างแหว่งผมยังไม่ยาวเลยนะยังแหว่งอยู่เลย นี่ อืมนักรบย่อมมีบาดแผลนะลูกเนาะ อืมนักรบย่อมมีบาดแผลแม่ตัดผมให้ครั้งแรกก็จะแหว่งแหว่งหน่อย โอ้เป็นอะไร โอ้ยอยากได้ตุ๊ติเหรอเดี๋ยวไปเอาตุ๊ติให้เออเออเออโอ้โอ้ไปเอาตุ๊ติให้ ตุ๊ติ อ่ะตุ๊ติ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 อ่ะตุ๊ติตุ๊ติตุ๊ติอ่ะตุ๊ติตุ๊ติอ่ะตาอ่ะตา อืมอ่ะตาอืม นอน ง่วงนะคะ แม่ตบตูดให้นอน นอนนะแม่จะได้ไปทำความสะอาดบ้านนะลูก อืม หมาม้าไปทำความสะอาดบ้านนะ หมาม้าต้องไปทำความสะอาดบ้านนะ นอนซะ นี่นะคะทุกคนก็ ทุกวันนะคะเจมก็จะอย่างนี้แหละนะคะ ก็อยู่กันสองคนเดินออกไปเล่นทำความสะอาดบ้านก็เอาน้องมานอน พอน้องหลับเจมก็ทำงานบ้านนะคะ เดี๋ยวสักพักก็คุณพ่อก็เลิกงานมาตอนนี้ประมาณ ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงนะคะประมาณสักบ่ายสามครึ่งพ่อก็จะเลิกงานแต่ว่าวันนี้พอดีว่าเดี๋ยวจะมีแขกมานะคะก็คือเป็นบาทหลวงเนาะบาทหลวงที่เขาจะทำเอ่อพิธี ให้น้องนะคะเขาก็จะมาเนาะมาเยี่ยมที่บ้านก่อน แล้วก็หลับ ชอบน้องน้องชอบนอนคว่ำนะคะ ก็ตบตูดไปตบตูดมาสักพักก็หลับ ไม่รู้จะเปิดเพลงไว้ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันเข้ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเพราะว่าคลิปเจมาติดลิขสิทธิ์เยอะมากทุกคนคือบางคลิปแบบมีคนดูเยอะๆเงี้ยก็แทบจะไม่ได้ตังค์เลยนะคะ เนาะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์พวกลิขสิทธิ์เขาก็จะขึ้นเอาเงินที่เราทำคลิปแบบหมดเลยนะถ้าแบบมันมีเสียงเพลงเสียงอะไรแทรกเข้าไปในคลิปนะคะทุกคน อืมก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์นะคะเนาะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เนาะอันนี้ก็คือเจมอะอยู่ที่นี่นะคะ เจมก็ไม่ได้แบบมีมีรายได้อะไรนะทุกคนเนาะเจมก็เลยทำคลิป YouTube นะคะทำเอาไว้ เอ่อดูด้วยเนาะเป็นความทรงจำเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเอ่อพี่ๆทุกคนที่อยู่ไทยเนาะได้เห็นการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นรายได้ด้วยนะคะทุกคนเนาะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้แบบได้เยอะเหมือน YouTube คนอื่นที่เขาทำกันยูทูบเบอร์นะคะเนาะก็อาจจะได้นิดหน่อยๆนะคะ ได้ค่าขนมค่าเสื้อผ้าน้องนะคะ ทุกคนก็นะเมตตาพวกเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เยอะๆนะนะคะ แล้วก็ดูคลิปของพวกเราด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกัน คือเจมอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเจมแบบยุ่งจริงๆ แล้วก็กว่าจะมีเวลาแบบดูโทรศัพท์ คือจะตอบคลิปจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องใช้เวลานะคะเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน อ๋อ พี่ๆเมตตาเควินนะ ดูคลิปเควินเยอะๆนะครับเนาะ เควินจะได้มี ตังไปซื้อขนมนะลูก อืมตังไปซื้อขนม นอนซะ แม่จะทำความสะอาดบ้าน จะทำความสะอาดบ้านนะ เดี๋ยวป้าปิดตัวเลยนะ ตลาดป้าปิดตัวเลย หลับแล้ว หลับแล้วนะคะ โอเคก่อนที่เจมจะไปทำความสะอาดบ้านนะคะ เดี๋ยวเจมจะมาบอกทุกคนถึงพิธีการตั้งชื่อนะคะ ก็คือเป็นพิธีทางศาสนาคริสต์นะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าเจมจะให้น้องนับถือศาสนาคริสต์นะคะ บางคนก็ จะถามว่าเออทำไมแบบให้น้องนับถือคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนแรกเราก็ได้มีมีการพูดคุยกันนะคะว่ากับสามีเนาะว่า เอ่อเราจะให้น้องนับถือศาสนาคริสต์ไหมจะทำพิธีตั้งชื่อไหมนะคะ เพราะว่า เอ่อมีพี่คนไทยบางคนเขาก็ทำบางคนเขาก็ไม่ทำนะคะ นั่นแหละทีนี้เต็มก็เลยคุยกับพ่อน้องเควินว่าคือเต็มอะ อยากจะให้น้องทำคือเหมือนว่าอยากจะให้น้องเป็นเหมือนเด็กเด็กทั่วไปเด็กที่โตที่นี่นะคะ ก็คือเหมือนเป็นเด็กเอ่อคนฟินทั่วไป คือเอ่อนับถือศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องไปโรงเรียนอะไรเงี้ยคือมันจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับทางศาสนา อาจจะต้องไปโบสถ์หรือว่ามันจะมีวันสำคัญทางศาสนาคริสต์นะคะ ก็เหมือนบ้านเราอะทุกคนมันก็จะมีวันสำคัญทางศาสนานะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรมหรือมีวันหยุดมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเต็มก็เลยกลัวว่าถ้าน้องไปโรงเรียนอะมันอาจจะแบบ เอ่อเกิดข้อแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยว่าเออทำไมเขาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น คือมันก็อาจจะมีแบบว่าเป็นข้อเป็นข้อจำกัดอะทุกคนคือ อ่าคนที่นับถือคริสต์กับคนที่นับถือพุทธคือบางครั้งบางครั้งนะคะ อันนี้เจมก็ไม่แน่ใจว่า ว่ายังไงคือบางครั้งนะคะอาตาพิธีทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าบางคนที่นับถือพุทธหรือนับถือศาสนาอื่น เราอาจจะไม่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมทางศาสนาคริสต์คริสต์ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละเจมก็เลยคิดว่าเจมอะอยากให้น้องเหมือนกับเด็กที่นี่นะคะ คือเหมือนเติบโตที่นี่เป็นเด็กที่นี่ไปเลยนะคะ เขาจะได้ไม่มีข้อแบบแตกต่างหรือว่า เพื่อนอาจจะล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเจมก็เลยว่าเอองั้นก็ตัดสินใจว่าให้น้องนับถือศาสนาคริสต์ไปเลยนะคะ ก็คือทำทุกอย่างเหมือนกับคนที่นี่ไปเลยนะคะเนาะ ก็นั่นแหละก็คือพิธีตั้งชื่อเนี่ยนะคะ ก็ เจมมองว่ามันอาจจะคล้ายๆกับพิธีโกนผมไฟบ้านเราไหม เพราะว่า เออน้องที่นี่เขาก็จะทำประมาณน้องอายุเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะทำพิธีตั้งชื่อ โดยจะมีพ่อแม่บุญธรรมนะคะ แล้วก็จะมีบาทหลวงนะ ซึ่งพิธีเนี้ยสามารถทำที่บ้านหรือว่าไปทำที่โบสถ์ก็ได้นะคะ แต่เราเลือกที่จะมาทำที่บ้านนะคะ เรา เออคือเราคิดว่ามันมันมันสะดวกกว่าทุกคนเพราะว่า เอ่อเพื่อนก็จะมีเพื่อนของพ่อน้องเควินมาด้วยนะคะ เขาจะมาเป็นพ่อแม่บุญธรรมให้เนาะแล้วก็ จะมีย่ามามีญาติมานิดหน่อยนะคะ ก็จะมีแขกประมาณ เจ็ดแปด คน ก็ถือว่ามันมันมันสะดวกมากกว่านะคะ ทุกคนก็เลยทำที่บ้านเลยเนาะ ก็นั่นแหละซึ่งวันนี้ก็จะมีบาทหลวงมานะคะ บาทหลวงเขาก็จะมาเยี่ยมที่บ้านตอนเย็นเนาะเขาก็จะมาบอกเราว่าแบบต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มาพูดคุยกันนะคะ ก็นั่นแหละเจมก็เลยมามาเล่าให้ฟังซึ่งขั้นตอนพิธีการทำอะไรเงี้ยเจมก็ไม่ ไม่รู้นะคะว่าเขาทำอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวถึงวันที่ทำพิธีจริงๆเจมจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่าว่าเขาทำยังไงนะคะเนาะเผื่อแบบบางคน อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ หรือกำลังท้องอยู่ก็อาจจะได้ดูได้เข้าใจนะคะว่าแบบพิธีนี้มันเป็นยังไงนะ ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกอะเจมกับสามีก็มีปัญหากันนิดหน่อยเกี่ยวกับพิธีตั้งชื่อนะคะ ทุกคนเพราะว่า ก็คือก่อนที่จะทำพิธีตั้งชื่อเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะ บอกชื่อลูกนะคะ ให้คนอื่นรู้ได้นะคะ ว่าน้องชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เผอิญว่าเจมอะก็ดันแบบไปโพสต์ เฟซบุ๊กว่าน้องอะชื่อเควินอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบมีคนถามเข้ามาว่าน้องชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออน้องชื่อเควินนะอะไรเงี้ยสามีเขาก็โกรธนะว่าอะไรเธอไปบอกชื่อน้องได้ยังไงเรายังไม่ทำพิธีตั้งชื่อเลยนะ คือถ้าเรายังไม่ทำพิธีตั้งชื่อเนี่ย เราจะบอกชื่อกับคนอื่นไม่ได้นะ มันเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันอาจจะเป็นความเชื่อทางศาสนาหรือเป็น เป็นประเพณีเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เจมก็บอกว่าเออฉันก็ไม่รู้ฉันเป็นคนไทย ในเมื่อมีคนถามชื่อมา ฉันก็บอกว่าเออน้องชื่อเควินนะอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละนะคะ อันนี้ก็นะเป็นศาสนาเป็นวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตที่มันมันมันต่างกันนะทุกคน เราก็พยายามที่จะแบบเรียนรู้ที่จะปรับปรับเข้าหากันนะทุกคน นั่นแหละ คือเจมอะตั้งแต่ท้องมาเจมจะบอกว่าก่อนท้องอะไม่เคยแบบมีปัญหาหรือว่าอะไรกับสามีนะ พอคลอดลูกมาคือปัญหาเยอะมากทุกคนเถียงกันบ่อยที่เถียงกันไม่ใช่เรื่องอะไรนะเรื่องลูกนะคะ เพราะว่ามันมันต่างกันในเรื่องโกนผมไฟก็อ่ะครั้งหนึ่งละอ่ะมาเรื่องพิธีตั้งชื่ออีกแล้ว อะไรอีกเยอะแยะกว่าจะทำพิธีตั้งชื่อก็ซื้อของ เราก็คิดว่าเออของบางอย่างอันนี้มันใช้ได้เขาก็บอกว่าเออมันใช้ไม่ได้นะ อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ คือมันพวกวัฒนธรรมประเพณีมันต่างกันเยอะมากนะคะทุกคนเนาะก็ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจมจะไปทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเจมจะพาทุกคนไปทำอะไรเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวให้หนูน้องน้องหลับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายนะคะ